สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนายพล ชาแนลครับ มากินข้าวแลงนำกันพี่น้อง วันนี้นายพลได้ผัดกะเพราครับ แม่บ้านคนผัด ไข่พะโล้ครับ ไข่พะโล้จะใส่ น่องไก่แหน่จักหน่อย มา ลุยนำกันครับพี่น้อง กับข้าวแลง มาครับ กับข้าวนี่เฮ็ดเองซุแนวนะครับ ซื้อ ผักซื้อหญ้าอยู่ร้านเกาหลีแหน่ร้านไทยแหน่ครับ
อืม แซ่บบ่ แซ่บไหม
ยังไม่ชิมเลย
อืม
กะเพราหมูสับ มาครับ แซ่บมาก
อืม ไข่ไข่น้อยหน่อย ไข่
ไข่ลูกเล็ก ไข่นี่นายพลซื้อไข่รุดรุดใส่มากครับ ตามมันถูกตามมันก็เต็ม เต็มหน่วยคือกัน ไข่เหลืองก็เต็มคือกันแต่มันน้อยๆครับ น้อยๆ พอดีแหละครับ มันถูกครับ สองแผง เท่าไหร่นะ
จำไม่ได้
สองแผง สี่พันกว่า
ประมาณ
สี่ห้าพัน ประมาณสองแผงมันสี่ห้าพันวอนเนี่ยครับ ถ้าคิดเป็นเงินไทยกับ สองแผงนี่อยู่ประมาณจักร้อย ร้อยยี่สิบห้าบาท ถ้าซื้อคือปกติถ้าหน่วยใหญ่หน่วยใหญ่หน่วยกลางสิอยู่ประมาณจักร้อยห้าสิบบาท ประมาณนี้ครับแต่อันนี้ได้สองแผง ผัดกะเพราก็แซ่บครับ ไข่พะโล้ก็แซ่บพี่น้อง บ่แซ่บบ่ได้เดี๋ยวบ่ได้กินอีก ญ้องเพิ่นแหน่จักหน่อย
ข้านเฮ็ดแม่นบ่
ปีละเที่ยพี่น้องเอ้ย
สีดำ
แต่ว่ามื้อนี้เป็น บุญปากจักหน่อย ขึ้นบ้านจั่งใดบุลูกกองแกงมาเฮ็ดแนวกิน
เยอะแล้ว เยอะแล้วว่าปีละเที่ย ไม่เหมือนตัวเองผัดเห็นไหมล่ะ ตัวเองผัด
มันเยอะว่ะ
อืม
จะได้จำสูตรไว้
ถั่วเห็นไหมใส่ทีหลัง มันก็ไม่เป็นไรมันโดนความร้อนเหมือนเดิม
มันจะไม่ ไม่สุกมากป่ะ
อืม มันก็โดนความร้อนเหมือนเดิม อันนี้ทั้งหั่นเล็กทั้งไปใส่โอ้ อย่างกับ สับถั่วผัด
ก็คือไก่เพิ่นพี่น้อง เดี๋ยวพ้นทันไฟเพิ่นเนี่ยพ่อประเทศถิ่มเลย ห่วยเสียดายว่าซั่น
หั่นน้อยๆมันบ่แซ่บเนาะพี่น้อง หั่นน้อยๆบ่แซ่บ แม่นบ่พี่น้อง หั่นผัดกะเพราต้องให้มันได้หยำจักหน่อยนะ
น่องไก่ครับ อืม เปื่อยดีนะ ให้ เจ้าของแหงดูครับอันนี้ คลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยพี่น้องครับ มากับกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้นายพล ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ บ่ถูกใจหม่องใดคอมเมนต์มาได้ครับ อยากให้เฮ็ดหยังคลิปต่อไปก็คอมเมนต์ได้ครับ คลิปนี้ก็ฝากส่ำนี้นะครับ ขอบคุณหลายๆครับที่รับชม